สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ โดยเฉพาะกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งสำหรับกลุ่มนี้เตรียมรับเงินอีกรอบนึงในเดือนตุลาคมนี้ โดยเขาจะมีการจ่ายให้เป็นรอบที่ 2 ในวันที่ 6 ตุลาคมนี้นั่นเองค่ะ แต่สำหรับเงินกลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับในเดือนตุลาคมตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 31 สิงหาคม 2506 และจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ และที่สำคัญจะต้องเป็นเฉพาะกลุ่มตกหล่น ซึ่งจริงๆแล้วเงินตรงนี้เนี่ยเขามีการโอนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันไปแล้วเมื่อวันที่ 12 ถึง 14 กันยายน แต่ทีนี้หลายๆคนก็ยังไม่ได้รับนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้จะมีการโอนเข้าให้ในรอบที่ 2 นั่นก็คือวันที่ 6 ตุลาคมนั่นเอง สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 1 เลย อาจจะยังไม่มีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ หรือ 2 นั่นก็คือกลุ่มที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารนั่นเองนะคะ รวมถึงกลุ่มที่ 3 มีบัญชีธนาคารแล้วผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้ว แต่บังเอิญบัญชีนั้นไม่ได้ใช้นานแล้วไม่มีการเคลื่อนไหว ทางธนาคารเขาก็จะปิดบัญชีนั้นโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเงินก็เลยไม่สามารถโอนเข้าให้ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับกลุ่มที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป และถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้จะต้องเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่า แต่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ ซึ่งใครก็ตามนะคะที่เงินยังไม่มีการโอนเข้าให้เราเมื่อวันที่ 12-14 กันยายนจะมีการโอนเข้าให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 6 ตุลาคม แต่เงื่อนไขก็คือจะต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์หรือว่าเปิดบัญชี แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 ตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ใครที่รู้ตัวเลยนะว่าเงินยังไม่โอนเข้าให้นะคะ ให้เรารีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 ตุลาคม หรือใครที่ยังไม่ได้ไปเปิดบัญชีนะคะ ก็ให้ไปเปิดบัญชีให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ทางธนาคารเขาผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้เลยก็ได้นะคะ หรือใครที่ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่เงินยังไม่โอนเข้าตอนนี้ระหว่างนี้นะคะ ให้เช็คบัญชีของเราว่า ถูกปิดไปแล้วหรือเปล่านะคะหรือแม้กระทั่งบางคนที่มีบัญชีหลายๆบัญชีอาจจะเคยผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วแต่ผูกไว้กับบัญชีไหนตรงนี้ลองกลับไปเช็คบัญชีของเรานะคะว่าเงินอาจจะโอนเข้าให้ในบัญชีอื่นๆที่เราเคยผูกพร้อมเพย์ไว้นั่นเองเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพร้อมเพย์เราสามารถผูกได้เพียง1บัญชีนะคะแต่ทีนี้บางทีผู้สูงอายุเนาะท่านก็อาจจะหลงลืมนะคะว่าเคยผูกไว้แล้วพอมาผูกใหม่อีกทีนึงเงินก็เลยโอนเข้าให้ในบัญชีเก่าที่เราเคยผูกไว้นั่นเองนะคะซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นะบางทีบัญชีที่เราเคยผูกพร้อมเพย์ไว้อาจจะถูกปิดนะคะตรงนี้ให้เรากลับไปที่ธนาคารที่เราเคยผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วก็แจ้งเขาว่าให้ยกเลิกเพื่อที่เราจะได้มาผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกับบัญชีใหม่ที่ยังเคลื่อนไหวอยู่หรือว่าเป็นบัญชีที่เราใช้อยู่ประจำนั่นเองนะคะเงินตรงนี้ก็จะโอนเข้าให้นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นธนาคารอะไรก็ได้นะคะหลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะต้องเป็นออมสินเป็นกรุงไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เลยเราใช้ธนาคารไหนอยู่เป็นประจำสามารถผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกับธนาคารนั้นได้นะคะจะเป็นบัญชีที่เรารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยบางคนไม่มีบัญชีเพราะว่ารับเป็นเงินสดแล้วก็เป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางออกไปเปิดบัญชีหรือว่าไปผูกพร้อมเพย์ได้นะคะตรงนี้เนี่ยเราสามารถดำเนินการมอบอำนาจให้กับบุคคลที่เราต้องการจะให้เงินโอนเข้าบัญชีนั้นนะคะไปที่สำนักงานคลังจังหวัดแล้วก็แจ้งเขาได้เลยว่าเราต้องการให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นที่เป็นทายาทของเราหรือว่าเป็นผู้ดูแลเราตรงนี้สามารถทำเรื่องมอบอำนาจได้แต่จะต้องไปแจ้งที่ทางสำนักงานคลังจังหวัดนะคะอยู่ใกล้จังหวัดไหนไปที่จังหวัดนั้นได้เลยแล้วเดี๋ยวเงินก็จะโอนเข้าให้ตามบัญชีที่เราต้องการนั่นเองแต่ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับเงิน600 บาทในวันที่ 6 ตุลาคมนี้นะนั่นก็คือ 1 ใครที่ได้รับไปแล้วในเดือนกันยายนเดือนตุลาคมนี้ก็จะไม่ได้รับ600 บาทนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้รับตรงนี้ก็ต้องแจ้งเลยนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับ600 บาทคือเขาจะแบ่งเป็น100ถึง600 บาทคนที่จะได้รับ600 บาทก็จะเป็นคนที่เกิดก่อนวันที่1 เมษายน 2506 นั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราเกิดระหว่างวันที่ 1 เมษายนจนถึง 30 เมษายน 2506 กลุ่มนี้จะรับได้เพียงแค่ 500 บาทนะคะถ้าหากว่าเกิดในเดือนพฤษภาคม 2506 กลุ่มนี้รับ 400 บาทถ้าหากว่าเกิดในเดือนมิถุนายน 2506 กลุ่มนี้รับ 300 บาทถ้าเกิดกรกฎาคม 2506 กลุ่มนี้รับ 200 บาทและถ้าเกิดในเดือนสิงหาคม 2506 กลุ่มนี้รับ 100 บาทนะคะและถ้าหากว่าเราเกิดหลังวันที่ 1 กันยายน 2506 เป็นต้นไป กลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงินนะคะ เขาจะตัดที่วันที่ 31 สิงหาคม 2506 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะระหว่างนี้นะคะ ก็ให้เรารีบดำเนินการเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์เช็คพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเลย อาจจะให้ลูกหลานลองโอนเงิน ผ่านบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้ 5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ ลองโอนเข้าไปดูถ้าหากว่าโอนสำเร็จก็แสดงว่าผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยเงินก็จะโอนเข้าให้ในวันที่ 6 ตุลาคมนั่นเอง แต่ต้องเน้นย้ำนะคะว่าเงินจะเข้าให้เป็นรอบที่ 2 ในวันที่ 6 ตุลาคม ถ้าหากว่าเราผูกพร้อมเพย์สำเร็จก่อนวันที่ 3 ตุลาคมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครดำเนินการไม่สำเร็จตรงนี้ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขาก็จะมีเงินโอนเข้าให้เป็นรอบที่ 3 ในวันที่ 6 พฤศจิกายนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องที่ 2 ที่จะต้องมาแจ้งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมที่หลายๆ คนก็น่าจะทราบข่าวแล้วนะคะว่าหากใครมีเงินคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า จะต้องรีบถอนออกไปให้หมดภายในวันที่ 27 กันยายน ซึ่งตอนนี้ก็เลยวันที่ 27 มาแล้วสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม แล้วไม่ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะคะ เงินตรงนี้จะถูกดูดกลับเข้าไปที่กระทรวงการคลัง แต่สำหรับใครก็ตามที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ด้วยนะคะ แล้วยังไม่ได้ไปเช็ควงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าเลย ตรงนี้ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเงินที่คงค้างอยู่เขาจะโอนเข้ามาให้ในบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมแล้วมีเงินคงค้างอยู่ในนั้น ถ้าหากว่าผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่เงินทั้งหมดที่คงค้างอยู่ในนั้น จะโอนเข้ามาในบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนั่นเอง ซึ่งเงินตรงนี้นะคะก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย เพราะว่าเป็นการโอนผ่านบัญชีเราก็ไปถอนที่ธนาคารนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ